5 เทคนิค กินโปรตีนยังไงให้อายุยืน มีนักเรียนคนไข้แฟนๆถามหมอเข้ามานะครับว่าเอ๊ะหมอกินโปรตีนกลัวไตเสื่อมไตวายจังเลย กินยังไงให้อายุยืนได้บ้างหมอกินยังไงให้ไม่ตายเร็ว วันนี้ครับหมอจะมาให้ 5 เทคนิคนะให้คุณไป checklist ตัวเองดูว่ากินโปรตีนยังไงนะครับให้ไตคุณไม่พังให้คุณอายุยืน เทคนิคที่1นะครับให้คุณถามตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น โรคไตวายเรื้อรังนะครับโรค SLE พุ่มพวงที่ลงไต โรคเบาหวานลงไต หรือจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆนะครับหรือว่าโรคถุงน้ำในไตด้วยไหม หากคุณมีให้คุณปรึกษาคุณหมอโรคไตคุณก่อนนะครับว่าคุณจะต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่นะครับข้อที่2นะครับให้คุณเลือกแหล่งโปรตีนจากธรรมชาตินะครับแล้วแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติมีอยู่2แหล่งใหญ่ๆก็คือพืชกับสัตว์นะครับแล้วหมอเน้นว่าต้องเป็นพืชกับสัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการแปรรูปปรุงแต่งใส่สารกันบูดใส่สารแต่งสีอะไรเหล่านี้นะครับแล้วไตคุณจะปลอดภัยนะครับเทคนิคที่3นะครับให้คุณเนี่ยคำนวณโปรตีนที่คุณต้องกินในแต่ละวันก่อนนะครับหมอให้สูตรคร่าวๆของหมอสำหรับอันนี้สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับคือให้คุณเอาน้ำหนักตัวของคุณตั้งหมอหนัก70หมอคูณไปเลย 1.5 นะครับ70 กิโลคูณ 1.5 ได้ 105 กรัมนะครับหมอควรจะกินโปรตีน 105 กรัม แต่หากคุณออกกำลังกายหนักนะครับเล่นเวทหนัก วิ่งหนักและ body fat ต่ำด้วยไขมันในร่างกายต่ำด้วยก็คูณไป2นะครับเอาน้ำหนักตัวคูณไป2นะครับข้อที่4เทคนิคที่4นะคือให้คุณดื่มน้ำวันละ2ลิตรถ้าคุณเป็นผู้หญิงและ3ลิตรถ้าคุณเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเหมือนหมอโอ๊คนะและข้อที่5นะครับให้คุณหลีกเลี่ยงการกินโปรตีนแปรรูปในแบบผงนะครับที่คุณไม่รู้ว่าแหล่งนั้นมาจากไหนนะถ้าเป็นแบรนด์พวกโปรตีนอาหารเสริมที่คุณไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาเอาโปรตีนเหล่านั้นมาจากไหนนะครับหมอแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงโปรตีนเหล่านั้นไปก่อนเพราะว่าเขาอาจจะมีสารตกค้างมีโลหะหนักมีสารเคมีนะครับนู่นนี่นั่นเราไม่รู้เราก็เลี่ยงไปก่อน ผมโอ๊คสุภฤกษ์สวัสดีครับ